สวัสดีครับแซม เป็นจั่งใดมื้อนี้มื้อที่สองแล้ว มื้อที่สองในการ เล่นมินิคอนเสิร์ต สาวน้อยเพชรบ้านแพงในนามแซมเพชรบ้านแพง
ครับผม
จั่งใดเมื่อคืนนี้ผ่านมา
เมื่อคืน
ด้วยดีบ่
ก็ตื่นเต้นอยู่ครับเมื่อคืนตื่นเต้นฟ้อนก็บ่ทันออกอยู่ครับพี่น้อง
ฟ้อนก็บ่ทันเข้าหมู่
ครับ
คือได้ข่าวว่ามื้อนี้ ฟ้อน
หัด
ซ้อมรำหมดมื้อ บ่พากันหลับกันนอนซ้อมรำอย่างเดียวเลยแม่นบ่
ครับนอน ให้น้อง ให้น้องชายสอนให้ครับเพราะว่านอนนำกันกับน้องชาย
ให้ตาลสอนให้
ครับ
พอได้จักหน่อยไป
พอได้อยู่ครับหน่อยหนึ่งแต่ว่า
ได้อยู่ครับ
สิงามบ่งามก็ขึ้นอยู่กับแม่ๆเบิ่งให้
เออมันก็สิ
แต่ก็สิ
ค่อยเป็นค่อยไปล่ะเนาะเพราะว่าเราบ่เคยฟ้อนมาก่อนแม่นบ่
พยายามครับ พยายาม ฟ้อน แม่นครับบ่เคยเลยแต่เต้นก็เต้นบ่เป็น
เอ้ามื้อคืนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เดะสำหรับคนที่บ่เคยฟ้อนมาก่อนเนาะเราร้องอย่างเดียวเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง แซมบอกว่าก็ตื่นเต้น
<chuckles>
<chuckles> มันก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดาเนาะขนาดมื้อมา ออดิชันเรายังตื่นเต้นเนาะ
แม่น
บัดนี้แฮ่งอันนี้แฮ่งขึ้นเวทีส่ำเวทีใหญ่เดะมีคนเบิ่งอยู่ข้างล่างแม่นบ่ล่ะ
ครับบ่คิดว่าสิได้มาเร็วปานนี้นะครับคือแบบ
บ่คิดว่าสิ
ครับ คือยังเกร็งอยู่ยังเหลียวเบิ่งหมู่เบิ่งหยังอยู่ฟ้อนจั่งใดออกมือจั่งใดก็ย้านออกบ่ถูกครับก็เลยบ่กล้าฟ้อนแรง
<chuckles> บ่กล้าฟ้อนแรง <laughs> น่ารักบ่พี่น้อง
แต่ก็สิ <chuckles>
อันนี้อย่ามีดราม่า
โดย ครับ
แซมน่ารักแรงเพราะว่าเต็มที่ที่สุดแล้วเพราะเราบ่เคยฟ้อน
ครับ
ก็ถือว่าผ่านมาโดยดีละ
เพราะว่าบอสบอกว่าคันฟ้อนบ่ทันเป็นแรงปานใดก็อย่าฟ้อนแรงปานใดครับ
อันนี้บอสบอกมาว่า
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหัดไป
เออ
บอสมาให้ขอบคุณบอสนำแหน่ก็แล้วกันครับ
อ่า
ที่มาให้กำลังใจครับข้างหลังอยู่ข้างหลังหั้น
เออบอสให้กำลังใจ
ค่อยๆหัด ครับ มาให้กำลังใจเราย้านเราคิดหลายจั่งซี้นะครับ แต่ผมก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุดครับ
เมื่อคืนนี้บอสลงฮ้านเวทีไปแล้วบอสไปบอกว่า
ครับ
เราฟ้อนบ่ทันเป็นก็บ่ต้องฟ้อนแรงหลายก็ได้ค่อยค่อยฟ้อนเอาให้โยกเอาก็พอโยกไว้ก่อนให้มันชินแม่นบ่
ครับก็ให้โยกโยกๆไว้ก่อน ครับ <chuckles> ครับแม่น
นั่นเห็นบ่พี่น้อง
ให้ชินก่อนนะครับ
อันนี้คำสั่งบอสเดะว่าให้ค่อยค่อยเป็นค่อยค่อยไปประมาณนั้นเนาะบอสก็สิเว้าประมาณค่อยค่อยเป็นค่อยไป
ครับ คือบอส ว่าออกแขนบ่ทันงามก็เดี๋ยวค่อยๆหัดค่อยๆเป็นเดี๋ยวก็เป็นเองดอกครับเพิ่นก็ให้กำลังใจนะครับ
อืม นั่นเห็นบ่ นี่แหละคือผู้บริหารของเรา เข้าใจลูกทีมทุกคนเข้าใจ
ครับคืออ้ายเพิ่นสิคอยซัปพอร์ตเพิ่นสิคอยเบิ่งคอยแนะนำเราตลอดนะครับ
แม่นสุดยอดเพิ่น
ครับเพิ่น ครับ
ซัปพอร์ตดีแรง
คือโชคคือผมโชคดีแรงครับได้มาอยู่นี่ ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับสาวน้อยพ่อกับแม่ผมก็ดีใจ พี่น้องทางชัยภูมิพี่น้องทางญาติทางใดเพิ่นก็ดีใจเพิ่นแชตมาเบิดเพิ่นดีใจแรงได้มาอยู่นำ บอสโจครับ
บัดนี้คิดบ่เอามื้อนั้นว่าเรามาออดิชันแล้วเราสิได้เก็บเสื้อผ้ามาเลยคิด
บ่คิดครับ
ในหัวจักหน่อยบ่
คือ คือคิดแต่ว่าอยากมาเป็นหมอลำครับอยากมาเป็นหมอลำแล้วก็
จ้ะ
บ่คิดว่าสิได้มาเป็นเร็วปานนี้ครับ
จ้ะ
ครับ
อ๋อผู้ใดก็บ่มีผู้ใดคาดคิดแหล้วเนาะว่าเจ้าของสิได้แค่แบบขอให้ได้ลองได้มาได้ฟ้อนแต่ว่าก็ได้ข่าวว่าเคยสิมาเทื่อสองเทื่อแล้ว
แม่น ครับแต่ก่อน ผมผ่านบ้านอ้ายตลอดเพราะว่าผมเป็นคนบ้านโนนเมืองครับบ้านใกล้ๆกันเถิบกันไปบ้านหนึ่ง ครับ สิมาหลายรอบแล้วแต่ก็ บ่รู้เป็นนำหยังก็บ่มีโอกาสจักเที่ยมายามใดก็เห็นเพิ่นยากนะครับ ผมสิมาจอบผมสิมาหาแม่บ้านก่อน <chuckles> แม่บ้านเพิ่นจั่งว่าแม่ผมเข้าไปถ่ายรูปได้บ่ครับผมไปขายลอตเตอรี่ได้บ่จั่งซี้นะครับ
โตเคยติดตามบอสบ่บัดยามบอสโพสต์
ครับติดตาม แม่นผมติดตามตลอด
เพิ่นสิโพสต์ประจำเลยเป็นคำแบบที่เพิ่นใช้เว้าแล้วมันมีความหมายแล้วมันก็ศักดิ์สิทธิ์ตลอดเลยว่า
แม่น
มันยังไม่ถึงเวลาของมัน
แม่นแม่นนี่ล่ะ
มันบ่ทันได้ถึงเวลาของเราเดะ
พ่อผมเว้าคือกันครับบัดนี้พ่อว่าคือมันบ่ทันฮอดหว่างมันแล้วพ่อว่าผมนะคือจั่งใดบ่ทันฮอดยาม
อา แม่น บอสสิโพสต์ตลอดว่าเวลาเป็นตัวจัดสรร นี่ล่ะพี่น้อง
อันนี้ผมเชื่อเลย
อันนี้คือเรื่องจริงเดะ
ครับ
ขนาดได้เข้ามาในสาวน้อยสองเทื่อสามเทื่อแล้ว
แม่นครับผมมาขออ้ายเพิ่นถ่ายรูปพี่โจครับผมขอถ่ายรูปหน่อยเด้ออ้าย ได้อยู่อย่าลักของเด้อเลายังเว้าหยอกผมอยู่ <chuckles> อย่าลักแบบเพิ่นเป็นกันเองอีหลีครับ
นั่นเห็นบ่เพิ่นยังเว้าเล่นอยู่ อา เคยได้คุยกันแล้วเนาะ
อย่าลักของอ้ายเด้อพะนะเดี๋ยวผมมาถ่ายรูปกับเวที
อานั่น นั่นเห็นบ่เคยได้คุยกันแล้วพร้อมนั่นแต่ว่าก็ มันบ่ทันได้ถึงเวลา นี่ล่ะคือเวลาของเราเวลาเป็นตัวจัดสรรก็คือว่า ก็คือทุกคนที่ได้เข้ามาเฮ็ดงานในนี่ล่ะในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ เพิ่นก็ห่าลางคนเพิ่น ไปร้องไปรำอยู่ทางอื่นมาก่อนนะเพิ่นก็บ่ได้มีชื่อเสียงหรือว่าเพิ่นมานี่เพิ่นก็ปังเพิ่นก็ดังก็มี ห่าลางคนก็ตามหาความฝันเนาะ
ครับ
เราก็ส่ำคนตามหาความฝันล่ะวะแม่นคนหนึ่งเพราะว่าถึงเราจะอายุ
แม่น แต่ผมแต่กี้ผมบ่ได้เฮ็ดตามความฝันแบบนี้เลยคือด้วยภาระอิหยังหลายหลายอย่างครับผมต้องแบบหนึ่งก็ครอบครัวครับหนึ่งทุกอย่างคือบ่ได้มา คือแบบบัดนี้ มันเปลี่ยนอิหยังหลายอย่างมันเปลี่ยนไปไหมครับผมก็ต้อง เอาลองเบิ่งสักตั้งวะนะครับคือจั่งใดเพิ่นก็อยู่ใกล้บ้านเรามื้อนั้นผมเห็นเพิ่นโพสต์เพิ่นเปิดไปโพสต์ Facebook รับสมัคร ผมฟ้าวทักมาแต่ยามคืนแหมทักมาหาครูทักมาหาสองคนเลย
ลองก่อนนะว่าติ
ครับ ครับลองเบิ่งกันนะครูครับผมอยากสมัครผมเคยสมัครมาเป็นแดนเซอร์เทื่อหนึ่งแล้วผมว่าสิมาเป็นแดนเซอร์ก่อนทั้งๆที่ผมเต้นบ่เป็นเลยบอกตรง
อืม อืม เป็นพี่น้องคิดเบิ่ง
ปีว่างหั้นยังมีแชตอยู่เดะครับมีแชตอยู่
เอ้ยยังมีแชตอยู่เดะเบิ่งดูอันนี้เคยเปิดเผยไสมาก่อนบ่นี่
บ่ครับ
อ้าวนั่นน่ะ พิมพ์ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
ครู ครูหยังเกาะครับอีกคนหนึ่งนะ
ครูเอบ่
ครูเอเพจเพิ่นชื่อหยัง
เออ เฟซครูเอตั่วอีกอันหนึ่ง เฟซครูเอว่าหยังวะ
ผ่านแล้วผ่านแล้วแต่ว่าฮอดมื้อผมบ่ได้มาผมแบบผืมติดธุระอิหยังผมก็เลยบ่ได้มาเป็นแดนเซอร์
อ ม อืม
ผมเคยเป็น ปีว่างหั้นนี่ล่ะเพิ่นเปิดรับแดนเซอร์ ชื่อเฟซครูเอว่าหยังครับ
อืมชื่อเฟซครูเอชื่อว่าจั่งใดน้อบัดนี้ เป็นหมู่ในเฟซกันอยู่ กิตติอิหยังนี่ล่ะกิตติบ่ เดี๋ยวลองเบิ่ง ป๊าดพี่น้องไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนว่าเคยมาสมัครแดนเซอร์อ๋อสระอิ ได้เป็นหมู่กับเลาบ่
ติด เป็นครับ
บ่ค่อยมีสัญญาณนี่ๆๆๆ
ติด
บ่เคยเปิดเผยไสมาก่อนมางี้เป็นจั่งใดเอ้า
ดี วันที่1 ก่อนเข้าบ้าน
เอา
อันนี้มาสมัครนักร้องเพิ่นบ่ได้รับ
อันนี้คือบ่เคยเปิดเผยที่ใดมาก่อนเลย
ครับ แต่ปี นี่เด้
ป
ครับสีวัสดีครับครู
22 อ่า
ครับ
สวัสดีครับ
ผมบ่เคยเป็นเลยครับ
ผมบ่เคยเต้นเลยครับสมัครได้บ่ครูบอกว่าขอชื่ออายุส่วนสูงน้ำหนัก
ตอนนั้น 33ปี
เคยเต้นไหมอ๋อตอนนั้นอายุ33ปีแล้ว
ปีว่าหั้น
ยังเรียนอยู่ไหมอ๋อนายนี่ครับอายุ33ส่วนสูง176น้ำหนัก72บ่เคยเต้นเลยครับตอนนี้ผมอาชีพขายลอตเตอรี่ผมเป็นแฟนคลับสาวน้อยครับปื๊ดอันนี้
ครับบ่เคย
วันที่12 11กรกฎาคม2022ขอรูปตรงๆหนึ่งรูป นี่ วันที่1ก่อนเข้าบ้านพักให้ทักครูมาอีกครับ
<chuckles>
ครับซื่อๆแฮ่งบ่มา
ครับ
แล้วบัดนี้ทักอีกก็คือวันที่ 16
มันหลายอย่าง อันนี้คือ มือบอสโพสต์
มื้อบอสโพสต์ไอ้ประกาศรับสมัคร
ครับ ครับ
สวัสดีครับครู
ยามแลงเลยเดะครับ
ผมสนใจสมัครนักร้องชายครับ รับอายุ16ถึงเท่าไหร่ครับ วันที่16เวลา 3:25 ทั้งๆที่วันที่ 17นี่เราสิสมัครแล้วเราสิมาออดิชันแล้ว
อืมแม่นครับ ครับ
ป๊าดพี่น้องขนลุก
19 19 ออดิชัน
บ่ขนอันนี้มันเป็นเรื่องที่ขนลุกมากๆเลยเคยสมัครเต้นมาแล้วนะครูบอกให้เข้ามาขอรูปหนึ่งใบ
อ๋อ10 ครับ แต่ผมอยากมาแรงนะ ผมว่าสิ
วันที่1เข้ามา
เป็นแดนเซอร์ก่อน
ตอบครับแล้วตอบครับว่าสิมาแล้วสิมาเป็นแดนเซอร์ถึงเต้นบ่เป็นก็ช่าง
ครับ
แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ถึงเวลาเพราะว่า
ใจ ครับจักเป็นหยัง ผมก็บ่รู้คือกัน
เพราะว่าใจเรา มักในการร้องเพลง
ครับ
แต่ว่าที่เรา สมัครมานั่นคือเราเป็น FC สาวน้อยเดะขอให้ได้อยู่ในวงก็มีความสุขแล้ว
สอดแจ้งเลยมื้อนั้นครับมื้อปิดฤดูกาล
สอดแจ้งเลยมื้อปิดฤดูกาล
ครับ ครับ
แต่ว่า
ก็เห็นบอสก็ย่างผ่านต่อหน้าไป
จ้ะ
ก็บ่คิดว่าสิได้มาอยู่นำเพิ่นแท้ๆ
นั่น
คือแบบคือดีใจแรง
บึ๊ย
แต่ว่ารูปคู่ถ่ายตั้งแต่ขายลอตเตอรี่มาขายลอตเตอรี่เพิ่นก็มี
ขนลุกเลย อืม
ครับบ่ได้เอาไปไสบุในเฟซนั่นล่ะ
ป๊าด ขนลุกเลยนะ
คือตอนนั้นเพิ่นเปิด
เฮ้ยขนลุกอีหลีเคยสมัครเป็นแดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครูเอให้เข้ามานี่เลยเข้ามาออดิชันได้เลยปีกายแต่ว่า มีแนวให้บ่ให้เข้ามา แล้วบัดนี้ก็เข้ามาได้เป็นนักร้อง เลาบ่ได้เศร้าเลาหารูป
<chuckles>
<laughs> ป๊าดบ่เคยเปิดเผยไสมาก่อนแอดมินก็บ่คิดว่าสิเว้าถึงเรื่องนี้ บ่คิดพ้ออันนี้บ่คิดพ้อแม่นบ่นี่หาแต่สิคิดพ้อบ่
ครับ
ว่าเจ้าของเคยสมัครเต้น
บ่รู้อยู่แล้วครับแต่ว่าบ่ได้บอกผู้ใดบ่ได้บอกไสมาก่อน
อ๋อรู้อยู่แล้วอ๋อแต่บ่ได้บอกผู้ใดป๊าดสุดยอดค่ะพี่น้อง อันนี้ล่ะ พรสวรรค์เรามีมาโดนแล้วแต่บัดนี้มันถึงเวลาที่เราจะแสวงหามัน
ครับ
แม่นก็ให้แซมเนาะปุ๊บปั๊บก็ขอให้แซมตั้งใจ แล้วก็มื้อนี้ก็เห็นถึงความตั้งใจมากมากเลยเพราะว่านอนโรงแรมนำกัน ขึ้นรถนำกัน แซม มื้อนี้นอนน้อยมากมาก เพื่อที่จะฝึกรำ ให้น้องตันฝึกฟ้อนให้ ฝึกรำให้อันนี้ก็คือเห็นถึงความตั้งใจแล้วว่า แซมบ่ได้ที่จะหยุดนิ่ง เสียงเรามันก็โอเคแหละแต่ว่า แซมเนี่ยบ่หยุดพัฒนาคือว่ามื้อเนี่ยหาแต่ผ่านคืนเดียวเนี่ยแซมได้อ่านคอมเมนต์จากหลายๆจากพี่ๆพ่อๆแม่ๆ FC หลายๆท่านแล้ว
แต่
แซมก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขแก้สถานการณ์ แม่นบ่
แต่ว่าผมว่าผม บ่ได้เครียดอิหยังให้เพิ่นเดะ
บ่เครียดอันนี้มันเฮ็ดให้เราได้สู้เดะ
ผมเว้าตรงๆเลยครับว่า คือมันเป็นแรงผลักดันใจผมสิได้รู้เจ้าของพร้อมนะครับว่า
แม่น
มันเป็นจั่งใดเดะผมแฮ่งห่วงว่า สิไปทางใดน้อสิฟ้อนจั่งใดแขนสิเกี่ยวข้องน้องล้มนำบ่
แม่นแม่น
จั่งซี้นะ แบบน้องฟ้อนอยู่ข้างข้างเวทีมันน้อยเนาะเมื่อคืนเนาะครับเวทีน้อยครับแล้วก็ฟ้อน
บะ เวทีมันแคบ
ฟ้อนยอมๆแหน่จักหน่อย <chuckles> จั่งซี้จักหน่อยเพิ่นแฮ่งย้านแขนไปข้องน้องครับบ่กล้าฟ้อนแรงเทิงย้านฟ้อนบ่งาม
นั่น เห็นบ่แซมบอกว่า
ครับ
บ่ได้เครียดที่เห็นคอมเมนต์แบบนั้นมันเป็นแรงผลักดันให้แซมได้ลุกขึ้นมาหัดฟ้อนมื้อนี้
บ่เครียดให้ผู้ใด ครับ
มื้อนี้หัดฟ้อนหมดมื้อ แต่สำหรับปั๊บนะปั๊บก็เคยมีดราม่าหลายคือกันแต่ว่าก็บ่เครียดคือกันนี่ล่ะเราเอาคำที่เพิ่นเว้าหั้นน่ะมาเป็น
แม่น
แรงผลักดันเราเป็นเสียงจากสวรรค์
แม่น
แอดมินเคยเว้าคำนี้
แม่นอีหลี คือแฟน
มันเป็นเสียงจากสวรรค์
เราเพิ่นก็อยากเห็นเราในเป็นในทางที่ดีนะครับเพิ่นจึงให้
แม่นเพิ่นแม่นเพิ่นอยากให้เห็นเราโตเติบโตขึ้น
ครับ เพิ่นฮักเราครับ
ให้ดีขึ้นก็คิดว่าเป็นเสียงจากสวรรค์อีหลีเลย
ครับ
เพิ่นร้องมาบอกเราเพิ่นร้องมาจากสวรรค์เดะเพิ่นบ่เคยเห็นหน้าเราเดะเราก็บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นพอเพิ่นเว้ามาปุ๊บเราก็ปรับปรุงแก้ไขบัดนี้ก็ท่าเบิ่งมื้อนี้ว่าสิฟ้อนงามบ่
แม่น
ฝึกมาแล้วสิไคแหน่ขึ้นบ่นะก็ท่าไปเชาะรอรับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะอยู่แสงจันทร์สุวรรณภูมิลาดกระบัง ฝาก น้องแซมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อๆแม่ๆพี่ๆ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะ
ครับขอบคุณครับ